พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัวกอไก่ถึงฮอนกฮูกพยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัวกอไก่ถึงฮอนกฮูก
บิดา ขอ ดู ชี ลา บิดาขอ ดู ชออาชาชาลีสีซอ ปาพาอาดูกอมะลิ สีดา มี มะละกอ มาพอดี บิดาขอดู ชาลีสีซอ ตาพาอาดูกอมะลิ อืม สีดา มี ก็มีมะละกอ มาพอดี อา
เออ
อา สาปาโคกัน ไปไถนาไวไว สุดาดีใจอาวีระใจดีพาไปทะเล อีกาพาดูปู ขาเกโซเซไปมา จบแล้ว